คุณหมอคะมีคนถามมาส่วนมากค่ะว่าดัดฟันแล้วทำให้มีร่องแก้มอ่ะอันนี้จริงไหมคะ
ก็มีส่วนเพราะว่าการดัดฟันมันคือมันเป็นการจัดตรงช่วงกระดูกแล้วก็เหงือกใช่แล้วก็ตรงตรงช่วงร่องแก้มอ่ะมันก็เรื่องฟันเรื่องเหงือกเรื่องกระดูกตรงเนี้ยมันมีผลต่อร่องเหมือนกัน
เพราะอะไรถึงมันถึงได้ทำให้เกิดมีร่องแก้มขึ้นมาคะ
จริงๆถ้ากระดูกตรงเนี้ยมันยุบตัวลงอ่ะมันก็จะทำให้หน้าตรงเนี้ยมีร่องเกิดขึ้นคราวนี้การดัดฟันบางทีคุณหมอเขาอาจจะจัดฟันเข้าฟันออกมันก็เหมือนกับทำให้กระดูกตรงนั้นมันมีการ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ใช่
อ่า อ่า
ใช่ก็มีส่วนบางคนจัดฟันปุ๊บปาก ดูจากปากเหยินก็ปากยุบลงอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าตรงเนื้อเหงือกกับฟันมัน
อ่า
โดนกดลงใช่
อันนี้แทบทุกเคสเลยไหมคะหรือว่าเป็นบางคน
มันก็ก็คงไม่ทุกเคสเพราะว่าจริงๆก็คุณหมอจัดฟันเขาก็จะมีการเอ็กซเรย์กระดูกเขาก็จะดูอยู่ว่าจัดได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
อย่างบางคนที่มีปัญหาเรื่องกรามอย่างเงี้ยหมอฟันเขาก็จะมีการจัดเข้าฟันให้ให้ช่วงแนวกรามมันสบกัน
อืม
ก็จะมีผลกัน
แล้วถ้าแก้ไขด้วยฟิลเลอร์อันเนี้ยถือว่าได้ไหมคะ
ได้ได้ก็คือเราเราไม่ได้ไปแก้ในเชิงกระดูกแต่เราคือการเติมตรงจุดที่มันพร่องให้มันเต็มขึ้นแต่กระดูกที่คุณหมอจัดฟันมันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เหมือนกับไป
อ่า
ฉาบไว้ให้มัน
ให้มันสวย
ดูแลสวยใช่แต่เรื่องกระดูกเรื่องอะไรมันต้องเป็นงานพวกนั้นอยู่แล้ว
อ่าค่ะ อื
อ่า
มโอเคค่ะ